สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆค่ะ วันนี้ตรงกับวันหยุดเนาะนะคะ น้ำก็จะมีมีดนะคะทุกท่าน มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เรามารับชมเล่มแรกค่ะ เป็นมีด อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านน้ำต้องดูลายก่อนนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักสิบเอ็ดนิ้วเนาะเฉพาะใบก็หกนิ้วนะคะสำหรับมีดเป็นมีดพกพานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นลายนะคะรอยจานไว้เนาะนะคะ นี่คือมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านชาวบ้านนะคะ น้ำ ได้มีดชาวบ้านชาวบ้านมานะคะ ทุกท่านเนี่ยก็จะออกแปลกๆหน่อยเนาะนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนยุคต้นๆนี้คือชาวบ้านเขาบูชาไว้เยอะนะคะ หลวงพ่อท่าน หลวงพ่อลุ่งท่านดังมากค่ะดังแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะก็จะมีญาติโยมหรือมีคฤหบดีหรือมีคนมียศมีศักดิ์นะคะ ทุกท่านที่มาบูชามาเข้ามาหาท่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะสวยงามมากๆเลยท่านเป็น คนคิดค้นเนาะที่ทำมีดแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมก็เป็นลูกพี่ลูกน้องก็ไปหัดเรียนก็ไปเรียนวิชาทำมีดกับหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดหลวงพ่อลุ่งก็จะ สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นใบเลดนะคะ ทุกท่านนะคะลายเปลวลายแบบออกโบราณโบราณนะคะ ทุกท่านจะว่าเป็นเปลวเพลิงก็ ไม่ใช่นะคะ ยุคต้นๆเนาะทุกท่านยุคต้นๆก็อาจจะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ฝังตะกรุดค่ะ แต่มีรอยจานน้อยๆไว้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีรอยจานข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะนะคะเป็นชาวบ้านชาวบ้านค่ะ เป็นมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านเวลาท่านไปไหนท่านจะพกพาไปนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ เป็นสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีด หลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งสมัยก่อนท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านทุกบ้านนี่ต้องมีมีดของท่านไว้นะคะ เพราะว่าป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านป้องกันภัยต่างๆเนาะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจหรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์เป็นแมลงที่ว่ามีพิษนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เขาจะมีมีดหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามรวมฝักสิบสามนิ้วเฉพาะใบก็เจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะรอยก็แกะสลักเนาะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อเดิมนี้ท่านก็ ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็จะทำเป็นมีดออกมาหลายรูปแบบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนก็จะเป็นทำแล้วก็จะพับเอานะคะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะยังไม่ทันสมัยนะคะ ทุกท่าน ร้อยกว่าปีแล้วเนาะเขา เอ่อยังเทคโนโลยียังไม่ทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ทันสมัยก็ต้องพับเอานะคะ ทุกท่านค่ะ แต่มาหลังๆเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ จะมีเครื่องไม้เครื่องมือทำออกมานะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ แกะเป็นรูปของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆ รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ รัดด้วยอลูมิเนียมเนาะนะคะ นี่ค่ะ โพยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านนะคะโพยุบต้นๆเลย เพราะว่าสมัยก่อนเนาะกำลังทำมีดออกมาใหม่ๆนะคะ ทุกท่านก็ยังจะยังไม่สวยงามนะคะ หลังๆทำออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้คือโพยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าร่องเลือดเนี่ยใช้สิวใช้สว่านค่อยเซาะค่อยตอกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ มีดเล่มนี้เขาสั่งทำนะคะ ทุกท่านสั่งทำเพราะว่าแกะสลักส่วนมากก็จะสั่งทำเอานะคะนะคะ สวยงามค่ะนี่ค่ะรอยลงพระคาถาอาคมนะคะ โพยุบต้นๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหลังๆมาโพจะสวยนะคะ เสมาใบโพนั่นเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านค่ะได้มาจากเจ้าของเดียวกันนะคะเขาสั่งทำเนาะตอนนี้พอนานๆมาก็จะเก็บไว้อย่างเดียวนะคะ เพราะท่านมีอายุมากท่านไม่ได้ใช้ท่านก็จะเก็บใส่กล่องไว้ใส่หิ้งพระไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามสิบห้านิ้วถ้าเป็นมีดควานช้างนะคะสิบห้านิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักสิบห้านิ้วเฉพาะใบเก้านิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะรัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็จะพับเอานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็จะเป็นช่างคนเดียวกันเนาะสมัยก่อนอาจจะเป็นช่างช่างแม้นช่างไข่นะคะ ทุกท่านเขาจะมาทำที่วัดนะคะ ทุกท่านอาจจะเป็นช่างชาวบ้านด้วย เพราะว่าจะมีช่างแถวชาวบ้านแล้วก็มาทำที่วัดนะคะ ทุกท่านนะทำให้หลวงพ่อทำพิธีปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะนี่ค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะคะ แกะสลักเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านสมัยก่อนก็ใครมีเงินเนาะคฤหบดีหรือว่านายทหารนายตำรวจที่มียศมีศักดิ์นะคะเขาก็จะมาสั่งทำไม่ว่าด้ามงาหรือว่าฝักไม้หรือว่าแกะสลักแบบนี้นะคะ เขาจะสั่งทำนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ยันตรีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สิงเหยันตรีนี่ค่ะ อันนี้ปราบพวกผีปีศาจนะคะ ทุกท่านลมพัดลมเพคุณไสยมนต์ดำนะคะนี่ค่ะรอยซ้อรอยตอกนะคะรอยลงพระคาถาอาคมรอยจานไว้นะคะนะคะ อันนี้เป็นมีดยุบต้นต้นของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะนี่ค่ะ ยันตรีสิงเหยันตรีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเข้มขลังนะคะ มีดศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหล็กก็จะมีส่วนผสมนะคะ หลายอย่างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เหล็กมีส่วนผสมหลายอย่างสมัยก่อนก็จะเป็นเหล็กมงคลนะคะ ทุกท่านที่จะเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดเนาะนะคะ ก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่างที่เป็นเหล็กที่มงคลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เรามาชมมีดเล่มที่สี่ด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วครึ่งนะคะเป็นมีดควานช้างเช่นกันนะคะเฉพาะใบก็สิบนิ้วครึ่งนะคะอันนี้ก็จะทำไม้ด้ามมีดหรือฝักนี้จะทำด้วยแก่นคูนนะคะทุกท่านไม้คูนเนาะนะคะเป็นไม้มงคลค่ะทุกท่านเลยค่ะจะเป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้คูนไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่าน ชื่อก็เป็นเอ่อเป็นมงคลแล้วนะคะเป็นไม้คูนต้นคูนนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะฝักสมัยก่อนเขาก็จะสั่งทำเอานะคะทุกท่านเลยค่ะ สั่งทำสมัยก่อนก็คือมีไม้เยอะนะคะทุกท่านแต่เขาจะคัดเอาแต่ไม้ที่เป็นมงคลมีพุทธคุณในตัวแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านเนี่ยต้องรัดด้วยกลัดนะคะเกศาหลวงพ่อหรือว่ามวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่านจะอยู่ตรงนี้นะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะนะคะ นี่ค่ะไม้ไม้ สวยงามมากๆเลยเป็นไม้คูนนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้คูนเนาะนะคะ เขาจะ คัดเอาแต่ไม้ที่ดีๆแล้วเป็นมงคลไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นมีดมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะเก่าเดิมๆสมัยก่อนนี้เนี่ยค่ะยังไม่ได้มีฝังนะคะบางครั้งค่ะจะเป็นบางเล่มที่ฝังนะคะทุกท่านแต่ยุคต้นๆนี้ทีแรกยังไม่ได้ฝังนะคะทุกท่านเขายังไม่ได้ฝังนี่ก็คือเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนี่ค่ะ เนี่ยค่ะมองเห็นไหมคะเสมาเปลวเพลิงนี่ค่ะ เนี่ยค่ะมีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วเนาะนะคะ ผ่านการใช้งานมายาวนานตรงนี้เปลวเพลิงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้อายุมากแล้วนะคะทุกท่านอายุจะเป็นเก้าสิบหรือร้อยปีก็ไม่รู้แล้วค่ะเพราะว่าลายที่ลอยลงพระคาถาอาคมไว้อย่างนี้ค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะลอยลงพระคาถาอาคมเป็นลายเสมาเปลวเพลิงไว้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งเป็นมีดควานช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะรอยรัดเดิมๆนะคะใช้เชือกไนล่อนเนาะคนแก่สมัยก่อนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ คนแก่สมัยก่อนก็จะเนี่ยค่ะรอยนะถ้าดูดีๆเนี่ยค่ะรอยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นรอยจะลางๆเนาะเพราะว่ามีอายุเก้าสิบปีหรือร้อยแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำให้ดูนะคะนะคะใบมีดสวยค่ะทุกท่านใบมีดสวยมีดผ่านการใช้งานมายาวนานนะคะ แต่มีดศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะคะทุกท่านนะคะท่านใดมองหาอยู่มีดควานช้างหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านหรือหรือว่าหลวงหลวงพ่อกวยหรือว่าหลวงพ่อสุขหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินนะคะทุกท่านทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะมาพูดมาคุยมาดูนะคะน้ำก็ขอฝาก YouTube น้ำเพชรมีดหมอด้วยนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักทายน้ำมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่านสวัสดีทุกท่านค่ะ